อีต้องการขนเกลือ 1.14 เมตริกตันไปเก็บที่โรงเก็บเกลือ โดยใช้รถเข็นที่สามารถขนเกลือได้มากที่สุดเที่ยวละ 90 กิโลกรัม อีจะต้องขนเกลือไปเก็บที่โรงเก็บเกลืออย่างน้อยที่สุดกี่เที่ยว ข้อสอบคณิตศาสตร์O-NET ป.6 ปีการศึกษา 2563 มีวิธีคิดดังนี้ จากโจทย์ อีต้องการขนเกลือ 1.14 เมตริกตัน โดยใช้รถเข็นที่สามารถขนเกลือได้มากที่สุดเที่ยวละ 90 กิโลกรัม เปลี่ยนหน่วยวัดน้ำหนัก ให้เป็นหน่วยวัดเดียวกันก่อน เปลี่ยนเมตริกตันให้เป็นกิโลกรัม โดยการหาคำตอบว่า 1.14 เมตริกตันคิดเป็นกี่กิโลกรัม 1 เมตริกตันเท่ากับ 1,000 กิโลกรัม จะได้ 1.14 คูณ 1,000 เท่ากับ เศษ 114 ส่วน 100 คูณ 1,000 ตัด 0 100 กับ 1,000 จะได้เศษ 114 ส่วน 1 คูณ 10 เท่ากับ 1,140 ดังนั้น 1.14 เมตริกตันคิดเป็น 1,140 กิโลกรัม อีต้องการขนเกลือ 1,140 กิโลกรัม โดยใช้รถเข็นที่สามารถขนเกลือได้มากที่สุดเที่ยวละ 90 กิโลกรัม อีจะต้องขนเกลือไปเก็บที่โรงเก็บเกลืออย่างน้อยที่สุดกี่เที่ยวนำ 1,140 หาร 90 เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วน เท่ากับเศษ 1,140 ส่วน 90 ตัด 0 1,140 กับ 90 เท่ากับ เศษ 114 ส่วน 9 นำ 3 มาหารหรือตัด 114 กับ 9 ได้ 38 กับ 3 เท่ากับ เศษ 38 ส่วน 3 เท่ากับ 12 เศษ 2 ส่วน 3 12 เศษ 2 ส่วน 3 เที่ยว ปัดเศษ 2 ส่วน 3 เป็น 1 เที่ยว ดังนั้นอีจะต้องขนเกลือไปเก็บที่โรงเก็บเกลืออย่างน้อยที่สุด 13 เที่ยว